กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับ <laughs> ผมดีเจบ่าวไทใต้รายงานตัวครับ มื้อนี้เอาเรื่องราวของอันแนวดีแนวมีประโยชน์มากนำเสนอกับพี่กับน้อง นั่นก็คือเรื่องราวของมะม่วงหาวมะนาวโห่ อันหมากมะม่วงหาวมะนาวโห่น่ะนะพี่น้อง โอ้ คุณประโยชน์มันหลายจังนะครับ มื้อนี้นำเสนอเมนูน้ำลายแตกครับผม ก้อยมะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่เตรียมไว้แล้วอุปกรณ์เฮานะครับ โอ้ อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวไทใต้เด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เฮ็ดเป็นน้ำก็ได้เด้ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ก็เฮ็ดคือกัน แล้วก็หรือว่าสิเอาหมากสดๆ มันมากินกับน้ำปูน้ำปลา พริกเกลือปลาร้าอะไรทำไมยังไงนี่ก็แซ่บน้ำลายแตกดีคือกัน โอ้ มีน้ำละ เอาน้ำให้อ้ายเนี่ย น้ำบักม่วงหาวมะนาวโห่อยู่ในตู้เย็น ขวดสีชมพู ปั่นสดๆ เลย น้องจันจิราเอามาให้แล้ว เมื่อเช้านี้ไปขึ้นบ้านใหม่จ้า นี่พี่น้องมาแล้ว เมื่อเช้านี้ไปขึ้นบ้านใหม่ ไปขึ้นบ้านใหม่ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาฝาก เอาน้ำปั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆ ฝากมาหนึ่งขวดนี่นะครับ เดี๋ยวสิมาชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เมตตาอีกจักบาทเนี่ย <laughs> เทน้ำทิ้งให้พี่หน่อย พี่จะเอาแก้วมาชิมอันนี้ซะเด้ โอ้ย น้องจันจิรา มื้อนี้อยู่กับน้องจันจิรา พี่น็อตวริยานั่นเข้าห้องไปแล้ว อยู่ในออฟฟิศแล้วนะครับ นี่ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆ เดี๋ยวก็จะชิมนะครับ อันนี้ก้อยมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆ ผมใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่พริกผง ใส่กุ้งแห้งหน่อยนึงไปแล้ว เดี๋ยวผมสิเอาน้ำปลาร้าเติมลงไปนะครับ มันก็จะเป็นก้อย น้ำปลาร้ากะเอายี่ห้อเฮามักแหละครับ มักยี่ห้อใดก็ใส่ครับผม <laughs> <laughs> ยี่ห้อใดก็นัวคือกันนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป พอจัก 2 ช้อน ใส่หลายก็จะเค็ม <laughs> ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับผม นี่ คนให้มันเข้ากัน โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย มาโพดมาโพดแท้เนาะ เนี่ย นะครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะ <laughs> ประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่พุ้นนี่ ไปหาข้อมูลดิ มีการหาข้อมูลนี่บ่แม่นท่านใดท่านเว้าดิ มีสาระมื้อเนี่ย <laughs> มีสาระจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวๆ อวยกล้องใหม่ก่อน มันคือจั่งเห็นทั้งข้าง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ <laughs> คือลักษณะคือจั่งเฮานั่งอ่านข่าวนะครับ นี่มีข้อมูลมาเว้าสู่พี่น้องฟังได้ครับ ประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอย หมากมันเนี่ยครับผม ช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอย โอปะโถ กินแล้วเป็นบ่าว กินแล้วจะบ่เฒ่าบ่แก่เด้อเนี่ย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้แก่น สรรพคุณของแก่นมันนะฮะ แล้วก็แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า อันนี้สรรพคุณของเนื้อไม้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ เอามาเฮ็ดเป็นยานะครับ ช่วยให้เจริญอาหารครับ มีส่วนช่วยลดความอ้วน นี่จ่อยบัดนี้ละข้อย ผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนด้วยนะครับ คุณผู้ชม น้ำลายแตก น้ำลายแตกแล้ว น้ำลายแตกแล้ว <laughs> แล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง นี่ โอ้ย ผมได้ยินแต่เขาเจ้าว่า ให้กินมื้อละเก้าหน่วยว่าซั่น ป้องกันมะเร็งซั่นว่า โอ้ สิแม่นอีหลีเด้นี่ มีข้อมูลชัดเจนแล้ว ธาตุเหล็กในผลมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวาน ผู้เป็นเบาหวานต้องกิน มีส่วนช่วยรักษาโรคโลหิตจาง ช่วยรักษาโรคปอด ช่วยรักษาโรคถุงลมโป่งพอง สรรพคุณ สรรพคุณ เอ้า เฮาสิว่าช่วยรักษาได้บ่เนี่ย สิบ่จับข่อยซะติบัดเนี่ย ข่อยอ่านตามอันนี้เด้อ ข่อยเอามาจากเว็บไซต์ เดี๋ยวอ่านก่อนเด้อ เว็บไซต์แหล่งอ้างอิงสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส. เนี่ย ข้อมูลพี่น้องก็ไปเปิดเบิ่งเว็บไซต์นี่ก็ได้นะครับ ช่วยนะครับ นี่ โอ้ สรรพคุณหลายจังเว้ย ช่วย เรื่องของโรคไต บรรเทาอาการโรคตับ ช่วยโรคเกาต์ โอ้ย หลาย สรรพคุณหลายครับ พี่น้องไปอ่านเอาเด้อ เว็บไซต์ สสส. นะครับ ข้อมูลอ้างอิง แหล่งอ้างอิงสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส. เนี่ย ข้อมูลนี้เอามาจากเว็บไซต์นี้ พี่น้องไปค้นหาอ่านเอา อย่าให้อ่านหลายๆ เถาะ เพราะว่าคันอ่านผิดย้านเขาจับ <laughs> แต่ว่าสรุปโดยรวมแล้ว ดี มีประโยชน์นะครับ นี่มะม่วงหาวมะนาวโห่ ป๊าดโถ อื้อหือ เหี่ยหน่วยหนึ่งแล้ว โอ้ มันเสียดายเด้ เดี๋ยวคนให้เข้ากันดีๆ ก่อน อื้อหือ เอาละครับ คำแรก คำแรกเลย มะม่วงหาวมะนาวโห่ <laughs> นี่คำแรกนะครับ รสชาติ ลักษณะคือเฮากินบักนาวผสมกันกับบักม่วง ส้ม แซ่บ เข้าท่า คำที่สอง
อุ๊ย น้ำลายแตก
อร่อย แซ่บ เออ เข้าท่า เข้าท่า พี่น้อง ไปเฮ็ดกิน แซ่บ <laughs> ต่อไป เรามาชิมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ ปั่นสดๆ ชิมน้ำ ชิมน้ำ ทีนี้มา <laughs> ชิมน้ำ น้ำปั่นสดๆ เลย น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ รสชาติสิเป็นจั่งใดวะ ส้ม ส้ม ส้มแซ่บ อร่อย ดีมาก คุณประโยชน์หลาย ประโยชน์หลายพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย คุณประโยชน์สุดยอดอีหลี พี่น้องต้องพากันไปหามารับประทาน หามาปลูกไว้บ้าน ดีมากๆ เลยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นำเสนอเรื่องของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เพราะว่ายามนี้มันออกหลาย มันออกหลายแล้วบัดนี้มันเป็นประโยชน์ เพิ่นบอกว่ากินมื้อละเก้าหน่วย ชะลอความแก่ แล้วก็ต้านมะเร็งพร้อม อันเพิ่นนี่ผู้ใด เพิ่นเนี่ยผู้ใด เพิ่นนี่ก็คือว่าอาจารย์สานันทินีบอกข่อยมื้อเช้านี้ บักม่วงหาวมะนาวโห่ถ้วยนี่ก็อาจารย์สานันทินี อุดคำเที่ยง จากสำนักงาน สกสค จังหวัดเลย เพิ่นฝากมา ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ ได้นำเสนอเรื่องราวของมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะครับ ส่วนน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่นสดๆ นี่ได้มาจากบ้าน แหน่ ลืมชื่อเพิ่นแล้วก็บัดนี้ ไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นมื้อเช้านี่แหม เพิ่นเอาฝาก เนี่ย น้ำปั่นสดๆ เลย มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่พี่น้องหากินหารับประทานได้ มันดีต่อสุขภาพร่างกาย ก็อยากให้พี่น้องหามากินนะครับ มื้อนี้นำเสนอไว้ส่ำนี้ สิขออนุญาตจัดการความแซ่บความนัวตรงนี้ต่อเนื่องก่อนกับน้องจันจิรา ลาไปเลย พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ <laughs> เอา อีกจักคำบ่ อีกจักคำ อีกจักคำ โอ้ย อดซ่อนหลาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวไทใต้นี่เลยครับเด้อ นะฮะ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน แซ่บต่อเลยพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกัน โอ้ย น้ำลายแตก โอ้ย ส้มอร่อย